บุญบุตร รวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีครับพี่น้อง
คุณแม่จอมผู้กลางนะคะรวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาท
ที่รักเคารพของครูน้อยแฟมิลี่ทุกท่านนะครับ
คุณแม่
ตื่นเช้ามากครับพี่น้องอยู่บ้านนาแคนะครับ
อะไร อาไป
อัน
นะคะ นันทสมบัติ
พี่ละครับทั้งสุวรรณเขตพี่ละ
รวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาท
นะครับเมืองลาวลาวกลางนะครับ เมื่อคืน
แม่คำเขียน
เมื่อคืนเช้าคณะเฮาก็ได้
พัฒดีนะคะรวมต่อยอดสองร้อยบาท
เอาหมอลองหมอลำมานะครับ มาผาปลาทั้งพี่ละ
แม่สมดีบุญมามุ่นนะคะรวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาท
นะครับ เขาเจ้าก็ฟังล่ำดีอยู่ตัวละทั้งนี้นะครับ
แม่ สม
ตื่นเช้ามาก็เตรียม
แม่สมศรีนะคะผู้จัน
ตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ อยู่กับพ่อทรงนะครับ
รวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาทนะคะ
บักโหดนะครับเมื่อคืน
พระผู้
เป็นยังไงครับเรียนต่างประเทศเมื่อคืนเฮา
ศรี ยศ ศิริยานะคะตะวิยา
โอ้ลำฝรั่งบ่เป็นนะครับ
ลำฝรั่งบ่เป็น
เออ
ตะวิ
ง่วย
ยานะคะ ปิยพร
ลำฝรั่งบ่เป็น
พระผู้นะคะ
เขาเจ้าสิฮู้จักบักโหดบ้านเฮาอยู่เด้เนาะ
สามพันบาท ค่ะท่าน
คิดว่า
ก็สิรู้จักอยู่ดอก
ผู้ช่วยสมศักดิ์พิทักษ์นะคะ
อืม มันครูกับบักนาวติ
สองร้อยบาทนะคะ
ครับทั้งคุณบอกว่าบ่มีผัวว่าซั่นครับทั้งคุณกัน
เดี๋ยวอาสาสมัคร
นะครับ สาวคำนางเมื่อคืนกับล่ำต่างประเทศ
คุณแม่อิด
นะครับ มาล่ำอยู่ลาว
ผู้ใดสิเป็นผัวอาสาสมัคร
นะครับ
นะคะ
นั่งก่อน
อันตลกเมื่อคืนมีคนหัวบ่
อิด
แต่ข่อยก็ยังบ่ไปเจ้าหัว
ค่ะคุณแม่คุณแม่อิดนะคะ
ที่
รวมต่อยอดสองร้อยบาท
ตลกตลกคนหัวบ่เมื่อคืน
ท่านคณะพระผู้
บ่
อนุการโอวิทนะคะ
บ่มีคน
ข่อยละหัวขวัญเจ้าอยู่
จากผู้เขียว
ว่าบ่มีคนหัวขวัญเจ้าไหม
สามพันสาม สามร้อยบาทนะคะ
หัวขวนว่าบ่มีคนหัว
แม่
หัวขวัญว่าบ่มีคนหัว
ศรีแสง สว่าง นะคะ
คันนี้เป็นตลกนี่เว้าได้หยังใครแน่นี่มันบ่ได้เว้าหยัง
จากบ้าน บ้านขาบนะคะของเฮาพี่น้อง
บ่ได้เว้าเลย
หนึ่งร้อยบาทนะคะต่อยอด
หลวงพ่อมันก็เลยบ่ได้เป็นตลก
โอ
แม่อำนวยจันวง
้ หลวงพ่อจังไหนเดี๋ยวนี้เราเป็นหลวงพ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้
บ่แม่น
หนึ่งร้อยบาทนะคะต่อยอด
เพิ่นไปหาหลวงพ่อ
เอามันไปหาหลวงพ่อ
แม่หนูบุญมากนะคะ
ปกตินี่แก
รวมต่อยอดสองร้อยบาท
บทบาท ลำทำนองขอนแก่นลำทำนอง
คุณแม่บานทองเพชร
อัน
อืม
ดี
นั้นอันนี้พุ่นหลายฉากหลายบาทพุ่นนี่
เออเมื่อคืนนี่บ่ได้เรียนตั้งใจบ่
บ่อยบ่ได้เรียนหยัง
คุณแม่
เจ้
เพชร
ไปฮอดหลวงพ่อนี่ก็
หาพักดีนะคะบรรณา
มีแต่ว่าให้
รวมต่อยอดสอง
บวชจักหยังไปนะ
อืม
แม่
ยัด
อืม
สมพร
ย้อนลัดไปแล้วลำ
ย้อนแล้วตัดตอน
ลำบ่
ถามพระเอกก่อนดอก
รวมต่อยอดหนึ่งร้อยบาท
เมื่อคืนนี่ได้ล่ำดังใจบ่
อินทระ
ได้ดังใจบ่เมื่อคืน
ก็บ่บ่เต็มคักกะด้อครับมันบ่ได้ซ้อม
นะพ่อทอง อืม ไม่ได้ซ้อม
ครับ
ต่อเยี่ยม
แต่ว่าแสดงก็บ่ได้เต็มที่ปานใดล่ะ
อืม
หาพัน
บ่ตอนตอนบักโหดล้มนอนขยันล้มพิษแล้วเราตกเวทีนะ
หนึ่งร้อย เก้าบาทนะคะ
อืม
มันหน่อยนะฮะหงายตึมลงไป
เออ งวก งวกเบิ่งซะก่อนอยู่จั่งล้ม
โอ้โอ้
<laughs> ย้านมันตกฮ้าน
รุ่นน้ำมาสั่นเว้ย
นะคะ
นะครับ
เออ
อันนี้พ่อบุญทรงนะครับเมื่อคืนนี่นะเรียนสุดวิทย์สุดเลียงเลย นะครับหลายๆวาดศิลป์ผู้น้อยบ่เคยเห็นก็เห็นนี่พอแล้วเรียนเมื่อคืนนะครับ
แม่สรวินมานิยมนะคะ รวม
นั่งอีกนั่งน้อยข่อยเป็นยังไงเมื่อคืนเรียนต่างประเทศ
<laughs> เป็นเป็นย่านกล้องตัวล่ะ
ย่านกล้อง
ค่ะ
โอ้ยกล้องกะลี่อยู่เด้อละเมื่อคืนนี่
แม่วันนา
อันไฟก็บ่แจ้ง
นั่นละ
จักสิเป็น
ไฟคันไฟแกงเฮาสิบ่เป็นตะเบิง
อีท่าใด ค่ะ
นะครับ สาวคำนางเฮาเมื่อคืน ได้ดังใจบ่ครับเล่นเมื่อคืนนี่
อันก็สิคาอยู่นำเสียงล่ะบ่ทันคักปานใด มันบ่ออกคักปานใด
อืม บ่คักปานใด
ค่ะ มันนำใจนะคะ
อืมเทิงเวทีมันก็น้อยคักเนาะ
ค่ะ เวทีก็น้อย
ไมค์ก็มีตัวเดียว
ค่ะ
อืม
<chuckles>
แต่ก็ดีนะครับเมื่อคืนก็ได้เบิ่งเบิ่งสบายทองงามจิตเล่นคักอยู่เมื่อคืนครูน้อย
แต่ว่า ค่ะแต่ก็รำ รำก็ว่ารำเต็มที่ ก็ว่ารำอิ่มอยู่เนาะ
อิ่ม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 ไผสิเถียงกับมาเถียงโลดไอ้ครู่ว่าเต็มที่อยู่เมื่อคืนเพราะว่าปกติไอ้ครู่ก็บ่ได้นั่งเบิ่งหมอลำคักปานนี้จักเทื่อนะครับเอาจนเฮือกสุดท้ายเลยเมื่อคืนนะครับ
ค่ะ เฮ็ดคักอยู่
ก็ถือว่าเฮามาเผยแพร่ทางลาวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเมื่อคืนเอาฟังทั้งพูนบัดนี้เป็นจังไดบัดนี้ตื่นขึ้นแล้ว อันนี้สิเอาได้หยังเกาะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมาก็สดชื่น
สดชื่น
เพราะว่า
อืม
ได้มาทำบุญนั่นเด้
เออได้มาทำบุญ
ก็เลยจ้าได้มารำถวายเสียงพร้อม
อืม
ฝากประกอบป้าด้วยค่ะเด้อ
เอ อเอาแล้วล่ะบ่ทั้งพุ่น
บ่ทันแล้วค่ะ
นุ่งส่งใน
กำลังกำลังว่าสิแก้ส่งใส่อยู่นั่นน่ะ
แย่ส่งใส่กันติ
แก้ส่งเปลี่ยนใหม่
ห่วย ไอ้บู้ไอ้คิมมาและบ่
ไม่ค่ะ
ฮะ
น่ายังบ่ทันล้างยังบ่ทัน
บ่ถามว่าไอ้คิมมาและบ่
ผู้นี่ล่าสุด
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
เมื่อคืนได้วิชาตอนตอนดึก
ครับ
เมื่อคืนเพิ่นได้วิชาตอนดึกนำอาจารย์ใหญ่อาจารย์บุญทรงเมื่อคืนนะครับ
สวัสดีครับผม บุญหลายสายยาวอาจารย์
ที่
ในในมาพ่อกับอาจารย์เพิ่น
ที่
เรียน
เป็นจังไดวันนี้อันอันเมื่อคืนหม่องเล่าแนะนำการล่ำหม่องไหนเมื่อคืน
ครับก็หลายๆหม่องที่
<coughs>
มันตกบกพร่อง
อืม
ของการการลำครับ
อืม
เรียนนำพ่อกอนำครูสิได้ไปหาเพิ่นอยู่ดอกอยู่โอ้ยโอ้ใช่
ไปพร้อมกันเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวไปรถคุณหน่อยก็ได้
ครับผม
แต่จะพาไป
คันมื้อใดไปแล้วมาแวะผมเด้อ
ได้ได้
ครับ
พ้อกันอยู่สี่แยก สมเด็จ
ครับครับครับ
อืมแล้วสิพาไป
เนี่ย <laughs>
หาเพิ่งมีเวลาบ่
โอ้ยตุข่อยเว้าตุข่อยสองคนกับเจ้าก็จะมันมายากน้ำตุข่อยเนาะนี่ก็ได้ให้ไอ้คิมนี่ก็ได้เป็นจังซี่ติ
บ่ครับเฮาก็เป็นเฮาก็
เดี๋ยวสอดแนมเด้นี่
เฮาก็
ออกกองสอดแนม
<laughs> เพิ่นอยากให้ไปอยู่แต่ว่ามันบ่มีเวลา
มันมีเวลา
ครับผม
ว้าว
ขายไปคุ้ย
ยังครับ
ได้ได้สอด
กล้วยก็บ่เป็นค่าให้รัฐบาลขึ้นให้แหน่เด้อให้รัฐบาลขึ้นให้แหน่
ไปนี่ ไปนี่เขาไป ไปนี่เขาขายคุ้ยซะเกินขายคุ้ยแล้วถ้าจะพาไป
ปาก
ครับครับครับ
ปากกับใจเราบ่ตกกันได้สิคิด
ที่เป็นจังซั่นอีหลีติเตรียมตัวกลับบ้านติครับมาเบิ่งเวทีการแสดงเมื่อคืนนะครับพี่น้องเวทีทางเมืองลาวเฮาแป้นปูเวทีเพิ่นแน่นอนขนาดเลยครับว่าล่ะไม่บ่อึดพะนะเพิ่นว่า
แม่นแหละ
ไม่บ่อึดว่าซั่น ชุดมินินะครับ ดังดีครับเมื่อคืนนี่ก็ได้
ค่ะ
นี่หยังทั้งนี้สแหมบ่คือได้กินบักม่วง
กับมีคุณแม่เทผ้าเสิร์ฟเบียร์นะคะ อยากทางมาจากบันไดบัวกับมานะคะพี่น้องจองแล้ว
ทีมงาน นะครับ
สอง
หนึ่งร้อยของเมื่อคืนนะครับวันนี้รถเวทีเครื่องเสียง
สองร้อย ห้าร้อยบาทอยู่ไปทั้งหมดนะคะ
นะครับสองคัน
เป็นห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะพี่น้องผู้ใดที่เขามาจากทางในบ้านนะคะ
เอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นอีก
ที่ท่านเสร็จจากภารกิจของท่านแล้วนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
คลิปหนึ่ง ครูน้อยได้มีโอกาสมาทางเมืองลาวนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ขอเชิญนะคะรวมบริ